เพิ่งเข้ามานะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเด้อเรามาลุยกันดีกว่าครับผมตามนัดครับผม3 ทุ่ม 3 ทุ่มผมเริ่มกลับมา stream เป็นเวลาแล้วนะครับผม เล่นแบนดีกว่า แบน mid lane เอาแบบบึ้ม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 เลย แบนสายบึ้ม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 เอา Dark Harvest หรือว่า Electrocute ดีแต่ถ้า Electrocute มันจะแรงมากเว้ยจังหวะ burst อ่ะมันจะแบบโคตรแรงอ่ะคนดู ประมาณนี้แล้วกันนี่ผมเอาอันนี้ไปด้วยนี่คือแบบกะแบบ stun สร้างคืออะไรที่ทำให้แรงได้ครับเราเอาไปให้หมดยาโอสายโป๊กเหรอครับเฮ้ย ทำไมมันเอา <laughs> นั่นดิ
3 hours later.
โหแต่เจอยาโอก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะเจอมันบ่อยครับแก๊งนี้โหดปะโหดปะโหดปะแก๊งเนี้ยตอนนั้นมันเลือกตัวซีซีอย่างหนาผมสู้ไม่ได้เลยอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แก้แค้นให้มันมากันเป็นตี้เลยอะลา minion ก่อนเราจะไปเป็น main mid lane แล้วเราจะต้องลา minion แบบว่าชัวร์ป้าบ เฮียไม่รู้ว่ามันเริ่มอะไรวะจาวานแต่มันย้ำยาโอง่ายอะตัวผมไม่มี mobility ด้วยต้องระวังหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า มาไหมไม่มาวะ ไปไหนวะกลับบ้านเหรอ อุ้ย อุ้ยไอ้เฮีย skill ไม่โดนเลย skill ไม่โดนเลย เฮ้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็น skill shot ผมมันยังไม่เข้าที่เข้าทางกำลังหลอนๆอยู่ฟาร์มไปยาโหมันไม่เข้า creep แล้วมันกลัวอะไรผมวะรอเราฟาร์มเรื่อยๆได้ถ้ายาโหไม่เข้า creep อะสบายคนดู
Surprise, motherfucker.
เชี่ย ผมไม่รู้เอาอะไรไปรอดเลยเฮียจะผมจะ ulti ก็ติดวินวอลคนดู <sighs> ร้อนเลยแหละเจออย่างนี้เอาได้ปะ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะได้ผมว่าได้ครับยาโอมันขึ้นบนอะถ้าจะมันโฟแม่งแบบไม่แก๊งจังหวะสิ่งกระโดดลงมาสมัยนะยังไงก็ได้ครับได้เปรียบอะสวยไง บอกแล้วยาโอแกยาโอไปบนมันก็ต้องโดนมังกรนี่มันต้องเสียอะไรบ้างแหละ ไอ้เหี้ยวัวแม่งมึนว่ะ เหี้ยวัวแม่งมึนว่ะ เงาเหรอ เอาเหรอ เงาเหรอฮะวัวฮะเงาเหรอ อยู่ดีห้าวห้าวตัวทงตัวแทงก็ไม่สนหรอกจริงๆพร้อม burst ขอแค่มีคิวติดมือผมพร้อมเสมอปล่อยลิฟต์กลางแม่งเลยปล่อยกลางแม่งเลยเพื่อน ออกกลางถึงเวลาของเราแล้วไอ้เหี้ยปล่อยลิฟต์เลยน็อกเทิร์นสวย29 วิมังกรต่อโอ้โหสบายคุณผู้ชมสบายเกมเนี้ย ถอยเลย ถอยให้ไวเลย ลูลูหลงน่าจะโดนปะไปทางนี้ไม่ได้ปะผมลงผมอ้อมทางนี้ดีกว่า โดนเบิร์ด เยี่ยมระเบิดสวย เฮียแต่ไม่มีอะไรช่วยแล้ววะไอ้ยา หนียาวๆหนียาวๆหนียาวๆ โอ้โหเฮียวีลอโคตรแรงเลยว่ะคนดู อะไร อะไร อะไรครับอลิต้าอะไรครับ อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ สวยครับ โอ้โห สวยเชี่ยอากาลิอากาลิใจเย็น อากาลิกันบนโอเคมังกรผมช่วยเอาได้นะแป๊บเดียวครับ
Hello?
ผมไม่น่าห้าวเลยว่ะตายกันหมดอุ้ยยันตีสวย พี่ประมาทใช่ครับผมประมาทผมเห็นแล้วแหละไอ้เหี้ยแต่ก็แบบอยากเดินแบบอยากล่อมันอะอยากล่อมันอะ แฟดจะเอากูให้ได้เลยวัว จะเอากูให้ได้เลยมั้ง อากาลิไหวปะ เย็ดเข้โคตรเมนจ้าเอาจริงของจริงอากาลิอะ เมนแค่ไหนก็แตกได้เหมือนกันวะ เย้ แตก โอ้แต่กลางก็แตกว่ะไม่คุ้มเลยจานไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยคิวได้คิวไปอย่าไปสนใจเอ้ยเอาได้เอาได้ไอ้มุมดีนะมุมดีนะ เฮ้ยหรือไม่ได้วะ โอ้โหยาโอมันก็เอาเรื่องเหมือนกันว่ะคนดู skill ของกูดาวอ่ะ ต้องรอต้องรอ ผมโดนใบสวยจอบกูชอบผมรู้เลยว่าเกมนี้ผมต้องขึ้นอะไรบ้างเว้ยตัดซับเทนคนดูตัดซับเทนเสร็จแล้วก็วอยตาบโอ้โหได้2ชิ้นนี้นะผมบอกเลยว่ารู้เรื่อง
Hello, motherfucker.
เจ้าลูลูเจ้าลูลูเจ้าลูลู ของจริงไอ้เหี้ยลูลูเราแม่งของจริงคนดูได้แต่ทับเทนละ กำลังไป วัวก็วัวเหอะวัวก็วัวเหอะ เชียเชียเชียเอ้ยไม่เอาอลิต้าวะ ได้ป่ะน้องเทิร์นสวยไม่ใช่อลิต้าดิ ไม่เอาไอ้นี่อฟิลอสสวยสวยสวยอยากลองว่ะจาวันโฟอยากโดนว่ะอยากโดนแทงว่ะไปดิครับรอเลยเฮ้ยลูลูอย่าไปทางนั้นช่วยไม่ได้ เป้งครึ่งหลอด อีก 5 วิ 4 วิ skill จะมา skill ผมมันเป็นชุดๆว่ะ ปล่อยปอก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  เฮ้ยไอ้เหี้ยแฟดติด double kill ไปดี <laughs> ไป วงแตก วงแตกวงแตก ผมมาทีวงแตก วงแตก <laughs> เฮ้ยผมมาบึ้มกลางไฟทีแม่งวงแตกกระแจกกระจะกระแจกกระแจกคืออะไรวะ เวทเวทแบนเวทแบนเวทคุณจะได้ปะวะคนดู ฝ่ายแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยรอดอยู่ อุ้ย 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 ที่อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ย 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 เอ้ยเอาหนูคนเดียวเลยอ่ะโอ้มันเทไปล่างปะแต่ผมไม่มีแฟดด้วยเอาจริงถ้าผมเล่นอ่ะเสี่ยงนะเอาจริงผมว่าผมกลับไปเอาของถ้าเราเล่นวอยตาฟก็จะชัวร์แต่ว่าไม่ใช่วอยตาฟถ้าเราเล่นซอนย่าถ้าเราเล่นซอนย่าก็จะชัวร์แต่ว่าผมว่าไม่ต้องหรอกเนาะ slow ดีกว่าคุณผู้ชม ไฟกับน้ำแข็งมันอยู่ร่วมกันได้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้เห็นเอง
Hello, motherfucker.
<laughs> อยากได้เหรออยากได้ก็เอาไป <laughs> เยี่ยมุมไหนเนี่ยกูต้องช่วยมุมไหนเนี่ย สบายสบาย สบายสบาย ทางไหนดีวะ Oh my god Oh my god
Hello.
ยาก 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 รู้หรือเปล่าว่าผมเมนอะไรอ่ะรู้หรือเปล่าทีมนู้นน่ะมาเล่นกับผมแบบนี้ ไอ้เหี้ยแต่มานาผมเกลี้ยงแล้วว่ะผมต้องกลับบ้านก่อนปะไปเดินดีกว่าปะ มันเปิดอีกแล้ว มันเปิดอีกแล้ว มันเปิดอีกแล้วคนดู ไอ้เหี้ยมันหนีไปทางนู้นโอ้โห โอ้โห โอ้โห พี่เจมส์สายเบิร์นใช่ใช่ได้แล้วครับอะไรครับเนี่ย โยนละหนึ่งเฮียโยนละหนึ่งมาดีๆไม่ชอบมันโยนเฉยเลยเนี่ยเอาจริงผมว่าแบรนด์อ่ะมันไม่ต้องออกลาบาดอนก็ได้นะแค่มีวอยตาบก็พอแล้วชิ้นต่อไปเราขึ้นหน้ากากเผาอีกอันหนึ่งได้นะเราขึ้นหน้ากากเผาอันนี้ได้นะพอเราได้หน้ากากเผานี้ใช่ปะของเราก็จะตันพอของเราตันปุ๊บเราก็จะขายลูเดนออกแล้วก็ไปออกหน้ากากเผาอีกเว้ยโอ้โหโคตรเผาบอกเลยมัน เอาอาริต้า เฮียมองไม่เห็นอาริต้า สวย ใครเขาให้แยกกันอย่างนั้นล่ะฮะจาวันโฟแยกแบบนี้ทีมผมมันพร้อมเปิดกันอยู่แล้วโอ้โห โอ้ยเหี้ยจาวันโฟมาหล่อเลย โอ้โหแม่งมีแฟดอีกเฮียบอกนะมันรอดอ่ะคนดู ช่วยไงวะเนี่ยช่วยไงวะเนี่ยช่วยไงวะเนี่ย สวย ช่วยไงวะเนี่ยอ๋อมุมมันไม่ได้อ่ะอาจารย์ ไม่ มุมมันช่วยไม่ได้อ่ะว่าเกมนี้มันมีแววแพ้อยู่นะเนี่ยได้แล้วคุณผู้ชม slow ถ้าได้ slow น่าจะเล่นง่ายขึ้นมาหน่อย
5 minutes later.
โอเคลุยครับ โชแกตอยู่บนแต่มันมี teleport แต่เอาจริงก็ไม่เช็คย่านี้ก่อนไหมมีปะ โอเค เดี๋ยวมันเปิดแน่คนดู อุ้ยเฮียเอากูเนี่ยอุ้ยถึงก็มันจะใส่ผมแล้วอาจารย์ต้องให้อากาลีไป โอ้ โหวัวแม่งเปิดไม่ดีจริงเปิดพลาดหลายช็อตเลยนะ ฆ่าได้ปะ ฆ่ากันได้ปะ สวย ยาสู้มีตายเกิดที่เหลือแค่อากาลิกับลูลูยากเลยถ้าจะเอาต้องเอายาโอก่อนโดนยกแฟดหลบสวยอ้า เฮ้ยหรือผมต้องสอนยาดีวะเอาอะไรดีวะ โอ้อากาลิ โอ้โหอากาลิ ลูลูรอโล่ให้ไหม ใส่โล่โอเค โอ้โหผมว่ายาก เย็ดเข้เย็ดเข้ <laughs> เกือบดีกะยากกับไก่ย่างอันไหนยากกว่ากันครับไก่ย่างครับเพราะว่ามันใช้เวลาย่างแล้วมันก็ร้อนแล้วมันก็ใช้เวลาอะไรครับเนี่ยผมต้องยืนฟรี skill ไว้ได้วะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันโยนเหรอ เฮ้ยมันโยนนะมันโยนนะ มันโยนเอานี้ป่ะเอานี้ป่ะหรือไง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 แป๊บเดียวอ่ะผมทำความเสียหายแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยคนดูไม่น่าจะยากป่ะเปิดเลยไม่ใช่ปัญหาหรอก โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ยพลัง200 ปี200 ปีมึงต้องเอา200 ปี อุ้ย200 ปี โอ้โห200 ปีไอ้เหี้ยประสบการณ์เหรอรวมกัน200 ปีเหรอเป็นไงล่ะมึงแม่งได้บาลอนไปเยอะแล้วด้วยเนี่ย2ตัวคนดูแปลกๆ
2,000 years later.
อุ้ยใส่กันแล้วกำลังไป จอห์นโฟเปิดแล้วน็อกเทิร์นโดนแล้วแอดฟรีไป ฟรีไป ผมไปไม่ได้อ่ะอาจารย์ เอ้ามันแฟดมาหาผมไหมวะ เรียบร้อย ชาร์จดาวชาร์จดาวแอดน่าจะเอากับลูลูได้แหละเดี๋ยวผมผลัก wave ไปครับไอ้แค่เกมนี้แม่งแบบโยนกันไปโยนกันมาว่ะคนดูไอ้ยอดรักนักโยนโอเคเราได้ ulti แบนมา เฮ้ยเราได้อินทีป่าวะที่เราได้อินทีป่าวะแอดขอหน่อยเพื่อน เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ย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 ดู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  เชี่ยกูตีธรรมดาล้านเนี่ยนะฮัลโหลกลับบ้านกลับบ้านโอ้โห18 kill อ่ะอาจารย์21 assist ด้วยคือจะบอกกูล้านไม่ได้นะกู assist มากกว่า kill ด้วยซ้ำ เหมือนเราเล่นออกันตลอดอ่ะผมจะออกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแต่ต้นเกมอ่ะผมว่ามันต้องใช้ลูเดนเนี่ยผมกล่าวอย่างนี้เลยนี่คือของ full item ผมแล้วมาเอาละเนี่ยครบเซตบอกเลยว่าความแรงไม่ต้องพูดถึง สนุกแน่มึง รอบนี้ผมมีแฟดแต่ผมยังไงผมก็ต้องรักษา position ดีๆว่ะเพราะว่าถ้าพลาดก็เจ็บอ่ะเจ็บแน่ๆครับ เอาดิ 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 เอาดิเอาดิเอาตัวเสี่ยงเลยเอาตัวเสี่ยงเลยแอดฟรีเอาดิเอาดิเอามาดิอยากจะเปิดกัวแล้วเป็นไงอะเป็นไงอะอยากจะเปิดใจโอ้โหเฮียอะไรไง เอาดิเอาดิอ๋อมีแต่คนรักพ่อ มึงจะเอากูให้ได้เลยอะ
Hello, motherfucker.
อ่า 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 เออ อุ้ย
Throwing fire.
โอ้โหไม่ตายเหรออ๋อ มันไม่ตายกันว่ะเอ้า กูได้จากอะไรแบบโอ้โหเหี้ยเกมนี้ตึงเกินคนดูเอาจริงตึงเกินว่ะมีคนออกตัด sustain เยอะยังไม่มีใครออกตัดเลยว่ะถ้ามีคนออกตัดอ่ะผมจะทิ้งตัด sustain ไว้แล้วไปออกลาบาดอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาฟิลอสโอ้โหน็อกเทิร์นแม่งล้วงฟิลอสไม่ไหวเลยน็อกเทิร์นตายแล้วนะไอ้เหี้ยบาลอนไม่ได้แล้วนะยากแล้วนะ ยากแล้วนะเอาเราได้บาลอนแล้วนี่หว่า what the fuck กลับผมไม่มีแฟดเว้ยผมมาเล่นแบบจังหวะเสี่ยงไม่ได้ครับผมเล่นจังหวะเสี่ยงเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้มันไม่มีแฟดอ่ะเหี้ยมันมองไม่เห็นนะดิ โอ้โหผมไม่รอดว่ะ คือถ้าโดนขังก็ไม่ต้องพูดถึงเฮ้ยเหี้ยผมรอดได้ไงวะ เฮ้ยผมรอดได้ไงวะ เฮ้ย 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 What the fuck เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยกูรอดได้ไงเนี่ย เหี้ยเราเอ็นไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยมานากูก็หมดอีกแล้วเนี่ยโอ้ยเชี่ยกูอะไรเอาอะไรไปเอ็นวะเนี่ย ต้องกลับต้องกลับต้องกลับ กลับลูลูต้องกลับต้องกลับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าไปฝืนเล่นโอ้ยเหี้ยแล้วผมมีเอลเดอร์อีกความแรงไม่ต้องพูดถึงนะคนดูโคตรแรงเราไม่ต้องเข้าไปแนวหลังเราไม่ต้องทำเลยนะแค่เราฟรี skill ได้เรื่อยๆอะโชว์แกตอะไรอะคืออัดไปเลยอะไม่ต้องกลัวเว้ยเราอัดโชว์แกตไปได้เลยเว้ยเนี่ยรอบนี้ผมมีแฟดผมเล่นได้พักไปอยู่พักไปอยู่พักไปอยู่ มันไม่กล้าหือหรอกมันไม่กล้าหือหรอก โชว์ช่วยหน่อยดิ ผลักไปเรื่อยแอดดันกลางผมผลักล่างแอดดันกลางผมผลักล่างเรื่อยๆครับเรื่อยๆ โคตรยากคนดูโคตรยาก เอาตายนะเอาพูดไปเล่นเอาตายนะเอามึงลองอะไรเนี่ยเอา กูแรงนะเนี่ยพูดไปเล่น เชี่ย แรงนะเฮ้ย พูดเล่นไปจานโอ้ โอ้ โอ้ งานเนี้ย สนุกแน่มึงยาวงานเนี้ย ผมมีเวลาเล่นอยู่ผมมีเวลาอยู่ผมมีเวลาอยู่ได้ผมว่า2 อินทีชิวๆรอบาลอนดีกว่าปะเฮ้ยมันเอ็นยากจริงนะไอ้เหี้ยเกมเนี้ย48 นาทีแล้วอ่ะไม่มีใครเอาตัด sustain เลย <laughs> หรือว่าเราไม่ต้องออกวะถ้าเราแรงลาบาดอนไปเลยปะคนดูตัด sustain ไม่เอาเอาออกไม่เลยปะเอาดีเอาดีปะวะคนดูช่วยผมคิดหน่อยดิลาบาดอนต้องเข้าอ้าวได้ดิขอแค่รอเนี่ยรอคนสะกิดอยู่ รอคนสะกิดอยู่เอาได้รอคนสะกิดอยู่เลยเอาจริงเอา ไอ้เหี้ย กดซื้อผิดพอดีรวยโทษที กลับบ้านก่อนได้ไหมไม่ได้แล้วอ่ะคนดูไอ้เหี้ยซื้อผิดว่ะคนดู <laughs> เข้าใจว่าออกลาบาดอนมาเนี่ยเหี้ยกูงงแดกเลยเนี่ย กลางดงอ่ะกลางดงอ่ะคนดู กลางดงอ่ะคนดูกลางดงอ่ะกลางดงอ่ะ ผมไม่รอดละผมไม่รอดละคนดูผมไม่รอดละ รวยพอดีรวยจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ครับเอาของผิดคนดูอากาลิ backdoor แม่งเลยยุขึ้นด้วยไอ้เหี้ยกูติ๊กเล่น backdoor อากาลิโหตีโคตรแรงเฮ้ยมึงต้องผลัก creep มาด้วยอากาลิผลัก creep ด้วย ได้มาป้อมหนึ่งคุ้มป่าวะแลกเอลเดอร์คุ้มป่าวะเนี่ย สวยสวยได้อยู่ ขายรองเท้าอุ้ยขายไม่ได้น้องเจี๊ยบมันเอาไว้หนีไม่ได้เลยรองเท้าสำคัญมากขนาดมีรองเท้าแม่งยัง all in ใส่แบบขนาดนี้อ่ะเอา ได้แอดปียิงสวยเฮียดันบนแม่งเลยเดี๋ยวนะเราจะดันสู้เอลเดอร์จริงเหรอวะบาลอนหมดแล้วนี่สบายคนดูมันเคลียร์ creep โคตรไวเลยคนดู What the fuck เฮียปอนบอกจะชั่วโมงนึงแล้ว <laughs> หายแล้วแผนเปลี่ยนเฮียเกมมันตึงว่ะล็อกลอสเฮียล็อกลอสกูรอนานแล้วน่ะ
Hello?
อุ้ยเชี่ย อาฟิลอสมันโคตรแรงเลยคนดู โอ้ยเหี้ยแอดโดนแทง โอ้แอดสู้เขา โดนเฟียแอดใครใคร โอ้ my god โหลล็อกลอส ไอเกมมันตึงว่ะปอน55 นาทีแล้วอ่ะ
ตึงไปหรือเปล่า
มีคนโยนหูมันแฟดอ่ะมันเอาเพผมด้วยการแฟดอ่ะเอาแป๊บเดียวตีเลยสวย แป๊บเดียวแป๊บเดียวดันเลยดันเลยดันเลย สวย ผมว่ายังไงมันก็ต้องออกมาเราผลัก creep รอได้นะผลัก wave ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะถ้าเราฆ่าได้เราจะได้แบบผลัก wave แล้วพร้อม end อ่ะ อากาลิโชว์หน่อย อากาลิ ยื้อ ลูลูช่วยอากาลิโอเค คุ้มป่าวะเฮียอาฟิลอยไม่ตายด้วยเอาไงต่อดีวะทำไมมันตึงจังวะไอ้เฮียจะชั่วโมงนึงแล้วนี่ โอ้โหแฟดว่ะ แฟดว่ะโอ้โหโคตรแรงโชว์แกดก็โชว์แกดดีไอ้เหี้ยละลายเป็นน้ำสวยแกน
ตายเป็นน้ำแข็งเลยโอ
อันติยัดยังไง ยังไงก็ตายไอ้เหี้ย
Throwing fire.
แตกไหม เรียบร้อยแตกไหมแตกไหม นี่เหี้ยลูลูโคตรเด็ดจบสักทีอ๋อ โคตรมันจีจีว่ะปอจบแล้ว นี่เมื่อกี้ผมโคตรลุ้นเลยนะเว้ยคืออลิต้ามาหายเข้าไปในมุมมืดไงแล้วผมก็ลุ้นเหี้ยตายปะวะตายปะวะถ้ามาตายนะเหี้ยเราเล่นง่ายเลยหายไปคนนึงอีกอ่ะกูดู damage ดีแสนอะร้อยพันหมื่นแสน ปอ damage กู100,000ไอ้เหี้ยไฮไลท์คลิปเลยนะคลิปมันเราได้เลยนะเนี่ย Hello YouTube ได้เลยเนี่ยเหี้ยแบบขึ้นหน้าปกปั๊บไอ้เหี้ย damage 100,000แบรนด์ damage 100,000โอ้โห
The Inferno begins.